โคตรสมิง กลางป่าลึก ก่อนชมคลิปนี้ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจ ให้กับพวกเราด้วยนะครับ ย้อนเวลากลับไปเมื่อหลายปีก่อน สมัยครั้งที่จ้อยยังเป็นเด็กวัยละอ่อน กับเรื่องราวที่เขายังคงจดจำได้ไม่เคยลืม ในสมัยนั้นเขาเรียนโรงเรียนวัดใกล้บ้าน ความชอบฟังเรื่องราวเก่าๆ เลยติดตามหลวงตาที่เป็นเครือญาติกันหนึบ ทุกเช้าจะออกเดินตามท่านออกบิณฑบาต เป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิมายาวนาน ในเวลาปิดเทอมยาวๆ จ้อยจะไม่ยอมกลับบ้าน อาศัยอยู่ปฏิบัติหลวงตาที่วัด ยิ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่ถึงคราว หลวงตาออกธุดงค์จาริกบุญ จ้อยจะขอออกติดตามไปด้วย เห็นตัวเล็กๆ ช่วยหลวงตาแบกทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นบาตรหรือกลด ส่วนสัมภาระตัวเองก็จะมีเพียงย่ามใบเล็กๆเท่านั้น ในนั้นมีของใช้จำเป็นไม่มาก หนึ่งในนั้นคือ ของที่สำคัญที่พ่อให้ไว้ติดตัวมาตั้งแต่เด็กๆ คือตะกรุดเขี้ยวเสือที่พ่อได้มาเมื่อครั้งยังเป็นพรานป่านำทางผู้คนเดินป่าแถวบ้าน เมื่อพ่อจากไป จอยจึงได้รับมรดกมาจากพ่อ รวมถึงวิชาพรานที่ศึกษาเอาไว้จากพ่อมาบ้าง ว่ากันว่าเขี้ยวเสือใช้เป็นเครื่องรางป้องกันภูตผีปีศาจเสนียดจันไรต่างๆ หรือแม้แต่เรื่องฟันแทงไม่เข้า บ้างก็ว่ายิ่งเป็นเขี้ยวเสือจะยิ่งเข้มขลังมาก ก่อนท่านจะจากไป ด้วยความเป็นเด็กไม่เคยคิดใส่ใจว่าจะเป็นนักเลงหัวไม้ ตีรันฟันแทงกับใครเลย เขี้ยวเสือเลยมีไว้ให้อุ่นใจ เหมือนมีพ่อพรานอยู่ใกล้ๆเขามากกว่า โดยเฉพาะในเวลาที่เดินป่า ติดตามหลวงตาไปธุดงค์ตามสถานที่ต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่หลวงตาจะเลือกชายป่าที่เงียบสงบ ไร้ผู้คนมารบกวน มีอยู่วันหนึ่ง วันนั้นหลวงตาออกจาริกบุญ ธุดงค์จากวัด เดินเท้าเปล่าเข้าป่าเหมือนเช่นเคย มีเจ้าจ้อย แบกกลดตามไปช้าๆ รอฟังว่าหลวงตาจะพักค้างณที่ใด จึงจะปรากฏให้ณจุดนั้น เป็นแบบนี้แทบทุกครั้ง จ้อยไม่เคยรู้สึกหวาดกลัวอะไรใดๆเลย อาจเป็นเพราะมีวิชาพรานที่พ่อพรานให้ไว้บ้าง ทั้งยังมีเขี้ยวเสือของพ่อติดกายไว้เสมอ และทุกครั้งเขาก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์ผิดปกติใดๆ จนกระทั่งมีอยู่ครั้งหนึ่ง จ้อยเดินตามหลวงตาไปที่ริมบึงชายป่าทึบ เสียงหลวงตาหยุดพิจารณา หลับตานิ่ง แล้วบอกกับเขาว่า เอาตรงนี้แหละ อยู่ติดกับแหล่งน้ำดี เอ็งปรากฏให้หลวงตาตรงนี้แหละจ้อย ได้ครับหลวงตา เจ้าจ้อยรับคำของหลวงตาแงนมองต้นไม้ใหญ่ไม่ไกลจากริมบึงมากนักด้วยความเป็นเด็กเล็กค่อนข้างว่องไวที่จะปีนป่ายต้นไม้ใหญ่ขึ้นไปแขวนกลดให้หลวงตาจนเรียบร้อยในเวลาไม่นานพร้อมกับปูผ้าไว้ให้กับหลวงตาได้นั่งวิปัสสนากรรมฐานเหมือนเช่นที่เคยทำมาตลอด ระหว่างนั้นเองที่เจ้าจ้อยเดินสำรวจแหล่งน้ำเพื่อดับร้อนขณะก้มวักน้ำในบึงขึ้นมาล้างหน้าเขาแทบจะผงะหงายหลังในความพริ้วไหวของระลอกน้ำเป็นคลื่นเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างซุ่มซ่อนอยู่ ละไม้คล้ายชายแก่หนวดเข้ารุงรังปากสีแดงจัดดวงตาคมกริบดุดัน เจ้าจ้อยแม้จะแข็งแกร่งไม่หวาดกลัวสิ่งใดเลยก็ตาม หากแต่เขารู้สึกประหลาดใจ จนแทบขยี้ตาเพ่งมองแล้วมองอีกหากภาพที่ปรากฏชัดอยู่ตรงหน้าเมื่อครู่นี้กลับเลือนลางหายไปแล้ว ไอ้จ้อยมีอะไรหรือเปล่าทำหน้าตาตื่นเชียว
อ๋อ ไม่ไม่มีอะไรครับหลวงตา
แม้จะรู้ว่าการโกหกนั้นเป็นบาปอีกประการหนึ่ง เขาก็พอจะรู้ หลวงตาบวชมานานเรื่องเพ่งกสิณทางในสารพัดท่านน่าจะพอรู้และดูออกเมื่อเขาขยับเข้าไปไกลๆก็แทบจะโดนหลวงตาเทศเสียหลายกัน
โกหกหลวงตามันเป็นบาปนะเอง จะสั่งอยู่แล้วเชียวว่าแถวนี้นะแม้จะร่มเย็นแต่ก็ดูเย็นเยือกแปลกๆเองจะทำอะไรก็รีบไปทำเสียเมื่อค่ำแล้วให้หาที่นอนสูงๆไม่จำเป็นอย่าลงมาเชียวใครเรียกก็อย่าไปทักอย่าไปสนใจอย่าไปตอบเขาเข้าใจไหม
ครับหลวงตา จ้อยได้ฟังดังนั้นเขารู้ได้ทันทีเลยว่าหลวงตารู้และเข้าใจทุกอย่างมีเพียงเขาเท่านั้นที่ไม่เข้าใจอะไรมากนักกับสิ่งที่หลวงตาพูด พอรู้บ้างว่าอาจจะเกี่ยวกับความลี้ลับเหนือธรรมชาติที่เขาไม่เคยมีประสบการณ์ใดๆมาก่อนเลย แม้จะเคยติดตามหลวงตาออกธุดงค์อยู่บ่อยครั้งแต่นี่เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกเย็นยะเยือกจนขนหัวลุกขึ้นมา รีบก้มกราบหลวงตาพาตัวเองไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วปีนขึ้นไปเลือกกิ่งไม้ที่แข็งแรงที่สุดผูกเปลผ้าสำหรับนอนพักตลอดค่ำคืนนั้นช่วงเวลาที่จ้อยเดินมาถึงจุดพักปักกรดของหลวงตานั้น ยังเป็นช่วงย่ำเย็นโพลเพลไม่มืดสนิทเท่าในเวลานี้เสียงแมลงกลางคืนกรีดปลีกประสานกันดังก้องไพร ไม่เว้นแม้แต่เสียงสัตว์ป่าบางชนิดที่เขาไม่มั่นใจนักว่าเป็นเสียงสัตว์ชนิดใดดังแว่วผ่านมาเป็นระยะ นอนอยู่ในเปลผ้ามีผ้าห่มผืนบางคลุมกาย ที่อุ่นหน่อยเห็นจะเป็นย่ามที่เขากอดไว้แนบอก ระลึกถึงพ่อพรานและถ้อยคำสั่งสอนที่พ่อเคยบอกกล่าวเขาเอาไว้
นอนที่สูงที่สุดในยามที่เราอยู่ในป่าทุกครั้งที่เข้าป่าอย่าลืมไหว้เจ้าป่าเจ้าเขาบนบานศาลกล่าวให้ท่านดูแลเราอย่ายิงสัตว์ใหญ่อย่าทำร้ายสัตว์เล็กน้อยเพียงเพื่อความสนุกสนานของตัวเองที่สำคัญหากเองนอนหลับแล้วมีผู้ใดมาเรียกเองแล้วก็อย่าได้กระโตกกระตากโวยวายตอบกลับไปเด็ดขาด จงตั้งสติเอาไว้พูดคุยกับมันดีๆลองโยนกองไม้ขีดให้มันดูทีสิถ้าหากมันจุดได้เจ้าค่อยลงไปจากที่สูง จำคำพ่อเอาไว้นะไอ้จ้อย
จ้อยกอดกระชับย่ามที่วางไว้บนอกในนั้นมีกล่องไม้ขีดติดไว้ด้วยเสมอ เสียงจากพงไพร ดูวังเวงใจเท่าไหร่ บรรยากาศโดยรอบยิ่งชวนหลอนหนักมากกว่าเดิมด้วยหมอกหรือควันสีขาวขุ่นขมุกขมัว ลอยไปทั่ว จังหวะหนึ่งจอยรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงกระโจนลงน้ำเสียงดังตุ้มใหญ่ เขาประหลาดใจแต่หุบปากเงียบสนิทพ่อพรานเคยสอนเอาไว้แม้จะได้ยินเสียงสิ่งใดก็ตามอย่าได้ส่งเสียงร้องทักเป็นอันขาด หากเป็นพวกอวิชชาคุณไสยมนต์ดำ สารพัดที่เรามองไม่เห็นนั้นอาจจะเข้าตัวเราได้ แม้จะหุบปากสนิทไม่กล้าร้องหรืออุทานใดๆออกมา หากด้วยความสงสัยตามประสาเด็กนั้นทำให้จอย อดที่จะเหลือบมองไปในทิศทางที่เขาได้ยินเสียงไม่ได้ คืนนั้นเป็นคืนเดือนเพ็ญ แสงสว่างเจิดจ้าจากท้องฟ้าสะท้อนกับสายน้ำเป็นเงาระยิบระยับ หลังเสียงตู้มใหญ่นั้นฉับพลันสายตาของจ้อยก็หันไปพบกับดวงตาสีแดงฉานเหมือนเมื่อครั้งที่เขาวักน้ำในบึงขึ้นมาล้างหน้าเมื่อตอนมาถึง นอกจากดวงตาสีแดงก่ำราวกับสีเลือดริมฝีปากหนาคู่นั้นเหมือนมีร่องรอยเลือดไหลออกมา คล้ายกับสัตว์ร้ายที่เพิ่งกัดกินบางอย่างสดๆมาจนเลือดไหลเปื้อเปื้อนเลอะเทอะไปหมด หากมองเผินๆช่างไม่ต่างจากมนุษย์เราสวมกางเกงเก่าๆเสื้อสีขาวที่เปื้อนคราบเลือด กลัวก็กลัวแต่พยายามข่มตาให้หลับไม่กล้ามองภาพนั้นนานเกินไป ยังคงนึกถึงคำสอนของพ่อพรานอยู่เรื่อยๆได้
อย่าสบตากับคนแปลกหน้า หากมันมีเวทมนต์อาจจะสะกดจิตเองได้ มันจะสะกดจิตเองเอาไว้อยู่ให้ห่างจากมัน อย่าได้เผชิญหน้ากับมันตรงๆเลยทีเดียว เข้าใจไหมลูก
ห่างกันหลายขุมเลยละพ่อ
เจ้าจ้อยพึมพำบอกพ่ออยู่ในใจจากต้นไม้ใหญ่ ลำต้นราวกับสามคนจะโอบได้ มันคงไม่อาจจะปีนป่ายขึ้นมาได้หรอกนะ แม้ว่ากลัวก็พยายามตั้งสติเหลือบมองไปทางกลดของหลวงตา ลมพัดแรงจนผ้ามุ้งของกลดปลิวไสว แต่ภายในดูเงียบสงบ หลวงตาน่ากำลังจะบำเพ็ญเพียรอยู่ด้วยความแก่กล้าในวิชาอาคมก็พอตัว หลวงตาไม่เคยหวั่นกลัวสิ่งใดๆเมื่อออกธุดงค์ท่านเคยกล่าวว่าท่านเคยเจอมาเยอะ เคยขณะที่ว่านั่งกรรมฐานอยู่ในกลดได้ยินเสียงฝีเท้าผู้คนจำนวนมากเดินตรงมาแล้วก็เงียบหายไป บางครั้งเป็นเสียงช้างเสียงม้าด้วยเส้นทางที่ไปปักกรดราวกับเป็นทางผ่านผีเส้นทางเดินทัพจะน่ากลัวในยามค่ำคืนเสียงฟันดาบเสียงฝีเท้าที่เดินอยู่รอบๆน้ำหนักต่างกันมากแต่ช่างมีมากมายเหลือเกิน
ไม่ว่าจะตามหลวงตาไปธุดงค์ที่ใดก็ดีหากเจอสิ่งลี้ลับใดๆก็ตามก็ให้แผ่เมตตาให้พวกเขาพวกเขาจะได้รับรู้เดี๋ยวพวกเขาก็ไปเอง เว้นแม้แต่จะเป็นวิญญาณที่ชั่วร้ายเกินเยียวยาเท่านั้นแหละ
คำกล่าวของหลวงตาดังแว่วขึ้นมา ขณะที่ดวงตาของจ้อยเบิกโพรง อ้าปากค้างเมื่อเห็นร่างสูงใหญ่ที่โผล่ขึ้นมาจากน้ำนั้นเดินไปรอบๆกลดของหลวงตา ความเป็นห่วงทำให้เกือบพลั้งปากเรียกหลวงตาออกไป แต่ฉับพลันนั้นเขารู้สึกเหมือนได้ยินเสียงพ่อพรานกระซิบอยู่ข้างๆหู
อย่าส่งเสียงเรียกเงียบเสียงเอาไว้
พ่อพรานของจ้อยภาพจำที่เขาจำไม่เคยลืมนั้นคือชายร่างใหญ่ สูงกำยำพ่อมักสวมกางเกงขาก๊วย สวมเสื้อผ้าป่านสีขาวเหน็บมีดหมอไว้ที่เอวตลอดเวลา มีเขี้ยวเสือแขวนอยู่ที่คอ นึกถึงเขี้ยวเสือขึ้นมาได้ จ้อยรีบคว้านมือลงไปหยิบขึ้นมายกมือไหว้บอกกล่าว ก่อนจะสวมใส่เอาไว้ที่คออย่างน้อยมันก็ทำให้เขารู้สึกอุ่นใจ แต่เสียงเรียกก็ดังขึ้นมาจากเบื้องล่างทำเอาจ้อยแทบตาโต
จ้อย ไอ้จ้อย ลงมาหาพ่อหน่อยสิลูกพ่อคิดถึงลูกมากเลยไอ้ลูกชายมาหาพ่อหน่อยเร็ว
พ่อพรานเหรอ พ่อเหรอ จ้อยทวนคำ เหลือบมองลงเบื้องล่างมองบนพื้นดินแสงจันทร์สว่างพอให้เห็นลักษณะที่ว่า เหมือนพ่อของเขาเป๊ะเลย ยังไม่เท่าใบหน้าและรอยยิ้มที่แหงนขึ้นมา หากแต่มีบางสิ่งเท่านั้นที่ทำให้เขารู้สึกผิดปกติ จนหยุดชะงักไปนิดหนึ่ง เกือบไปแล้วเขาเกือบโดนหลอกให้ลงไปเพราะภาพพ่อที่คุ้นเคยเสียแล้ว ดวงตาคู่นั้นนั้นไง ที่แดงก่ำราวกับสีเลือด และเจ้าจ้อยก็จดจำมันได้ มันเหมือนทั้งภาพในน้ำและภาพบนบกที่มันเพิ่งก้าวขาขึ้นมาเมื่อครู่
ฮะกูไม่ลงหรอกมึงไม่ใช่พ่อกูอย่ามาหลอกกูให้ยากเลย
ไม่ลงมา แล้วเองจะรู้ได้ยังไงว่าพ่อมาหาเองล่ะฮะ <laughs> ไอ้ลูกทรพีนี่กล้าด่าพ่อเหรอไอ้จ้อย
<laughs> ย้อนสอนเหรอไอ้ขนาดพ่อมึงกูยังตบหัวทิ่มเลย
ลงมาเถอะลูกลงมาเถอะเองไม่คิดถึงพ่อหรือไงฮะนี่พ่อเองไอ้ลูกชาย
เสียงก็ช่างเหมือนเหลือเกิน แต่เจ้าจ้อยก็ไม่เชื่อ มันคว้านหากล่องไม้ขีดทำตามวิธีที่พ่อพรานเคยสอนเอาไว้ โยนกล่องไม้ขีดนั้นลงไปแล้วก็ตะโกนบอก
นี่ถ้ามึงได้จริงนะมึงลองจุดไฟให้กูเห็นก่อนสิ
ไม่ทันขาดคำไอ้คนอ้างตัวว่าเป็นพ่อพรานนั้นมันก็หยิบกล่องไม้ขีดขึ้นมา อะไรจะหลอนก็ไม่หลอนไปกว่าเสียงสุนัขจากชายป่า พากันเห่าหอนกันเป็นทอดๆลากยาวชวนขนหัวลุกเกลียวไปทั่วร่าง
ชิบหายแล้วไงมันจุดติดด้วย
เจ้าจ้อยพึมพำไฟจุดติดเป็นไปได้ยังไงหรือว่านั่นจะเป็นพ่อของเขาจริงๆ จ้อยขยับตัวลังเลว่าควรตัดสินใจอย่างไรดี ฉับพลันนั้นเปลวไฟจากไม้ขีดก็มอดดับลง จังหวะขยับตัวเจ้ากรรมไม่ทันระวังตัว ร่างของเจ้าจ้อยตกลงกระแทกพื้นเสียงดังตุบ เจ้าจ้อยยังคงตกใจ คาดไม่ถึงว่าต้องมาเผชิญหน้ากับคนที่อ้างตัวเองว่าเป็นพ่อพราน ที่มันเองก็ยังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง สุดท้ายทั้งยังตกตะลึงอยู่ ร่างกายนั้นกลับกลายเป็นสภาพสัตว์ขนาดใหญ่มหึมา ดวงตาแดงกล่ำสีเลือด
อ้าวเจ้าจ้อยลงมาหาพ่อแล้วเหรอ
มันข่มขู่คำรามเจ้าจ้อยพุ่งตรงหมายจะตะปบร่างของไอ้จ้อย ตัวกำลังกินแบบนี้มันเขมือบคำเดียวคงหายลงท้องไปเลยแน่ๆ หากความไวของไอ้จ้อยมันก็ไวได้ที่มันกระโจนพรวดพลาดตามสัญชาตญาณของลูกพรานป่าตัวน้อยพริบตาเดียวก็ขึ้นไปถึงกิ่งไม้กิ่งแรก แม้ไอ้เสือร้ายจอมโฉด มันก็พยายามจะกระโจนเข้าตะกุยตะกายตามมันก็แทบร้องลั่นออกมาด้วยความเจ็บปวด เมื่อใบหน้าของชายแปลกหน้าแทรกอยู่ในนั้น มีรัศมีแสงเรืองรองวนอยู่รอบๆตัวของมัน แสงอะไรนั้นไม่อาจอย่างรู้ได้เลย หากแต่ร่างของมันค่อยๆมอดไหม้ สุดท้ายเหลือเพียงแค่กองขี้เถ้าอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เพียงเท่านั้น
ข้าบอกไม่ให้เอ็งลงมาแล้วทำไมดื้อขนาดนี้ไอ้จ้อยเกือบตายแล้วไหมล่ะมึง มึงคิดจะเล่นกับเสือสมิงเชียวเหรอวะ
เสียงของหลวงตาทำเอาจ้อยตกใจ แต่หวาดกลัวบารมีของหลวงตาแทน เจอกำชับหนักแน่นขึ้น นอนให้พ้นราตรีนี้
อย่าดื้อกับหลวงตาอีกเข้าใจไหมนอนไป
แม้จะพยายามข่มตานอนให้หลับ ก็ยังอดสงสัยไม่ได้ว่า เสือสมิงมันเจอกับอะไรเข้า ถึงได้มอดไหม้ไปแบบนั้น มารู้ภายหลัง เมื่อหลวงตาเฉลยให้ฟัง ท่านเล่าว่า
มันไม่ได้จุดไฟติดดอกมันก็แค่สร้างภาพลวงตาหลอกเองเท่านั้นเองส่วนไอ้ที่มันมอดไหม้เป็นจุนไปแบบนั้นก็คงเพราะเขี้ยวเสือที่พ่อพรานให้กับเองไว้นั่นไง เองสวมเอาไว้ที่คอแต่เองเกาะอยู่บนกิ่งไม้ต้นไม้มันก็เปรียบเสมือนเปลวไฟดีๆนี่ละวะเสือสมิงต่อให้มันฉลาดมากแค่ไหนมันก็โง่กว่าคนอยู่ดีละวะ
หลวงตาท่านว่าเมื่อรุ่งอรุณของวันใหม่ผ่านมาถึง และเจ้าจ้อยก็เก็บกรดเก็บสัมภาระเดินตามหลวงตากลับวัด แต่ละก้าวที่เดินไป มันแตะเบาๆที่เขี้ยวเสือของพ่อพราน ขอบคุณพ่ออยู่ในใจ และเก็บภาพความทรงจำครั้งนี้เป็นบทเรียน หากต้องออกธุดงค์กับหลวงตาอีกครั้ง